พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาทิตยธรกิติคุณทรงเททองหล่อพระพุทธศตวรรษบุญบารมีวัดฐานทหารจังหวัดนครสวรรค์ เวลา 17:04 น.พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาทิตยธรกิติคุณเสด็จไปทรงเททองหล่อพระพุทธศตวรรษบุญบารมีณวัดฐานทหารอำเภอหนองบัวจังหวัดนครสวรรค์ซึ่งวัดฐานทหารและผู้มีจิตศรัทธา
นะโม ต ติยัมปิตังคัจฉามิ
ร่วมกันจัดสร้างขึ้น เนื่องในโอกาสพระครูวินิตปุญญากรพัฒน์ปุญญกาโมเจ้าอาวาสวัดฐานทหารมีอายุครบ100
ได้รับอนุญาตเนื่องจากมีลำคลองเล็กๆ เป็นพระเถระ
ปีในปี 2564 โดยจะเชิญไปประดิษฐานณศาลา100 ปีหลวงพ่อพัฒน์บุญญกาโมเพื่อให้พุทธศาสนิกชนได้สักการะบูชาเป็นที่ยึดเหนี่ยวทางจิตใจ สำหรับพระพุทธศตวรรษบุญบารมีมีความหมายว่าผู้ทำความดีมาจนครบอายุ100 ปีมีขนาดหน้าตัก59 นิ้วเป็นพระพุทธรูปในพุทธลักษณะปางมารวิชัย
สัพเพ ปุเรนตุโต ยะถา
วัดทานทหารหรือวัดห้วยด้วนเป็นวัดสังกัดคณะสงฆ์มหานิกายภาค 4 มีเนื้อที่กว่า 53 ไร่ได้รับอนุญาตให้ตั้งเป็นวัดเมื่อปีพุทธศักราช 2482 ได้รับพระราชทานวิสงครามสีมาเมื่อวันที่ 8 พฤศจิกายน 2536 มีพระครูวินิตบุญญากรพัฒน์ปุญญกาโมเป็นเจ้าอาวาสรูปแรกมาจนถึงปัจจุบันโดยวัดแห่งนี้มีพระภิกษุจำพรรษา 5 รูปพระครูวินิตปุญญากรพัฒน์ปุญญกาโมเป็นพระที่มีเมตตาสูงเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพจังหวัดนครสวรรค์ ทั้งยังเป็นผู้ให้การอุปถัมภ์สร้างวัดโรงพยาบาลและสถานศึกษา โอกาสนี้ทรงเยี่ยมราษฎรที่มาเฝ้ารับเสด็จซึ่งยังความปลื้มปิติในพระกรุณาธิคุณเป็นอย่างยิ่ง